สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ My SK Channel กันอีกแล้วนะ ไมค์ก็ใส่ชุดแฟนซีนะคะ คือว่าชลบุรีหนาวมากนะคะ วันนี้ไมค์ก็จะมารีวิวสไลม์ กันนะคะ เป็นสไลม์ <coughs> ประมาณ กี่สูตรก็ไม่รู้แหละ 4-5 สูตรแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกัน สูตรแรกก็จะเป็น สูตร น่าจะไม่ผิดก็จะเป็นสูตรขนมถ้วยฟูนะคะ เป็นสูตรขนมถ้วยฟูนะ จิ้มฟินมาก สูตรขนมถ้วยฟูหรือสูตรเด้งๆนะคะ เพราะว่า เนื้อมันเด้งมาก สูตรที่สองนะคะ ก็จะเป็น สูตรเยลลี่ เป็นแบบนี้นะคะ สูตรเยลลี่ สีใส เนื้อนิ่มด้วยนะคะ จิ้มฟินนิดหน่อย ต่อไปนะคะเป็นออเดอร์ของ พี่อิงนะคะ ก็จะเป็นสูตรใสนะคะ แล้วก็สูตรขุ่นนะคะ ต่อให้เต็มกระปุกเลย นี่ก็สูตรขุ่นก่อนเลยเนาะ สูตรขุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยืดมาก ยืด แล้วก็แผ่ได้บางมาก แล้วก็จิ้ม นี่นะคะก็จะจิ้มไม่ค่อยฟิน แต่มันนุ่มอ่ะ ชอบ ต่อไปสูตรใสนะคะ เราจะใส่น้อยให้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามีของแถมให้ เดี๋ยวหนูมีของแถมให้ดีกว่าเนาะ ใส่นะคะ นี่ค่ะ จิ้มฟินมาก แต่สูตรนี้มันไม่เยอะนะ เพราะว่า ใส่น้ำยาสไลม์เยอะเกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ใสแล้วแหละ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรขนมชั้น นี่นะคะเป็นสูตรขนมชั้น สูตรขนมชั้นนะคะ ก็จะแบบ นุ่มละมุนอบอุ่นมาก
ใครทักอะไรมาวะผมไลฟ์เลย
จิ้มมันมากนะคะ เดี๋ยวเราก็มาช่วงแจกกิจกรรมครั้งแรกของ channel เรานะคะ เรา มีกิจกรรม ให้เล่นกันนะคะ อย่างแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ทุกคลิปนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้ channel เราด้วย เราก็จะแจกเป็นไอติม แต่ตำหนิมันอาจจะเยอะก่อนนะ
คนที่ลูกมันอ่ะ
ใครไม่ดูก็ได้นะคะ แล้วแต่
เออต้องทำ
ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ รางวัลที่2
ที่ แก้แค้น number one ตลอด
เรามีอยู่3รางวัลนะคะ ก็รางวัลที่2
มันไม่มีอะไร รูปเรา
รางวัลที่3มันต้องมีแหละ ขอไปหาก่อน โอเค รางวัลที่3นะคะ ก็ จะเป็นกล้วยสควีททอยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ส้มสควีททอย รางวัลที่3นะคะ ก็อย่าลืมกด นี่ก่อน นี้รางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ถ้าเกิดถึง30คนเมื่อไหร่เราก็จะมา ประกาศกันนะคะ อย่าลืม เมนชื่อนะคะ กับ ID Line เอาไว้นะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แจกจริงนะคะ อันนี้นะ 3 อันนี้นะคะ แจกจริง เราก็จะจับฉลากนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย